วันนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ เรามีไฮไลท์ด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับอยู่ข้างๆผมนี่แล้วนะครับ New Mitsubishi Xpander รุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ ไม่ว่าเป็นกระจังหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เรามีการ upsize ของขนาดล้อแม็กนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ภายในเรามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เริ่มจากแผงคอนโซลด้านหน้านะครับแบบ T-shape design นะครับให้ความหรูหราสง่างาม หน้าจอระบบสัมผัสนะครับขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับสำหรับวัสดุหุ้มเบาะนะครับก็เป็นวัสดุพิเศษนะครับเป็นหนังสังเคราะห์พิเศษ ซึ่งสะท้อนความร้อนจากแสงแดด เวลาไปจอดรถอยู่กลางแดดขึ้นมาบน Xpander ใหม่ของเราไม่ร้อนอย่างแน่นอน เรามาต่อกันด้วยไฮไลท์ที่ สอง กันเลยครับ ได้แก่ตัวน้องเล็กของเราเลยครับ คือ Mitsubishi Mirage นะครับซึ่งมาด้วยกัน สอง สีนะครับสีแดงและสีขาวนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Ralliart รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ลาย Ralliart นะครับหลังคาดำพร้อมกับชุดตกแต่งตรงซุ้มล้อบังโคลนสีแดงนะครับพร้อมโลโก้ Ralliart ภายในแบบสปอร์ตนะครับเรามากันในส่วนของตัว Mitsubishi Triton Double Cab นะครับ Ralliart Version สำหรับ Ralliart Version สอง ในวันนี้นะครับเราก็มีการเพิ่มเติมชุดแต่ง Ralliart ของแท้เข้าไปนะครับอาทิเช่นสเกิร์ตด้านหน้านะครับด้านข้างรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับและไฮไลท์ที่ สาม ของเราครับนำรถแข่งนะครับที่เราจะใช้ลงแข่งใน Asia Cross Country Rally นะครับปลายปีนี้นะครับมาจัดแสดงที่งานอีกด้วย ภายใต้ สาม Concept Design นะครับในเรื่องของ Fast Robust Comfort นะครับซึ่งก็หมายถึงความเร็วไม่ใช่มาจากเพียงพละกำลังจากเครื่องยนต์เท่านั้น รวมถึงการควบคุมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆ ส่วนทุกๆ ระบบนะครับให้รถของเราเนี่ยสามารถผ่านไปทุกโค้งทุกสภาพถนนได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ
ไฮไลท์ของ Mercedes-Benz ในปีนี้นะครับ มีด้วยกันหลักๆเลย สอง รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง ก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์หก The New C-Class นะครับ ซึ่งนำมาเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เลยนะครับ โดยรุ่นที่มานำเสนอเนี่ยจะเป็น ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นตัว ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde เนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จุดเด่นของตัว C-Class รุ่นใหม่โฉมใหม่เลยนะครับ รหัสบอดี้ใหม่ มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซึ่งหลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ เป็นเครื่องเดิมหรือเปล่า ไม่นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยพัฒนาเพื่อเรียกแรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น สองร้อย แรงม้านะครับ บวกกับการทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ จึงทำให้รถเนี่ยมีสภาพเหมือนกับเป็นกึ่งรถไฮบริดนะครับ ซึ่งสามารถใช้ไฟฟ้าในช่วง gliding ไปได้ ทำค่าประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ไฮไลท์ที่ สอง เป็น Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับ ซี สี่สิบสาม โฟร์ เมติก Coupe นะครับ ซึ่งเป็นรถ Limited Edition นะครับ มีเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ คันในประเทศเท่านั้นนะครับ ก็จะจัดแสดงที่งานนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่มีสีด้านก็คือสี matte grey นะครับนำมาประกอบในประเทศไทย ก็น่าจะเป็น สอง Product ที่เรียกความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมในงานมอเตอร์โชว์ครับ
วันนี้บูธ Mazda นะครับเราก็ได้นำรถ Mazda ที่เราทยอยเปิดตัวตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับรวมทั้งหมด เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับโดยที่รุ่นที่เปิดตัวล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้ก็คือ New Mazda สาม นะครับซึ่ง New Mazda สาม เองเนี่ยมาพร้อมกับสีใหม่นะครับสีบรอนซ์ Platinum Gloss นะครับแล้วก็การปรับอุปกรณ์ทุกรุ่นย่อยนะครับทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ยังคงมีให้เลือกถึงทั้งรูปแบบตัวถัง สี่ ประตูซีดานนะครับแล้วก็ ห้า ประตู Fastback นะครับนอกจาก Mazda สาม เองนะครับอีก หก รุ่นนะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ Crossover Compact เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กของเรานะครับแล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับซึ่งเป็นรถ crossover เช่นกันนะครับขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับก็จะเป็น Family เอส ยู วี นะครับที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็เครื่องยนต์ Clean Diesel นะครับนอกจากนั้นก็จะมีตัว Mazda สอง นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ Mazda สอง ตัวนี้ก็จะมีการปรับนะครับมาตรฐานของรถ City Car ขึ้นมาใหม่นะครับโดยการใส่เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเบาะไฟฟ้าพร้อมหน่วยเก็บความจำนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกกับรถ City Car นะครับจาก Mazda สอง ก็อย่างที่เรียนนะครับก็มาเป็น Mazda สาม นะครับรวมทั้งสิ้น เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับในงาน Motor Show นะครับเราก็มีการจัดข้อเสนอพิเศษนะครับก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งของ Mazda นะครับ Premium Insurance ของ Mazda มีเรื่องของแพ็กเกจ Mazda Care นะครับเป็นเวลา สาม ปีนะครับมีเรื่องของคูปองน้ำมัน ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ของพรีเมียมนะครับเป็น Limited Edition เป็นกระเป๋าเดินทางรุ่นพิเศษจาก Mazda นะครับให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็จองในงาน Motor Show เท่านั้นครับ